สวัสดีจ้า มาต่อกันคลิปที่ สอง กันแล้วนะจ๊ะ ต้องบอกเลยว่าเต็มอิ่มจุกๆ เยอะๆบดๆกันอย่างแน่นอนเพราะน้องลิซ่าของเรานะ ไม่เคยปราณีผู้ใดนะจ๊ะ ปรากฏตัวก็สร้างความตกตะลึงไปทั้ง stadium กันแล้วนะจ๊ะ ล่าสุดนะจ๊ะก็ยังเกิดข้อผิดพลาดตามปกติที่คอนเสิร์ตทั่วๆไปจะเกิดขึ้นได้ แต่น้องลิซ่าของเราก็ใช้ไหวพริบปฏิภาณในการแก้ปัญหาแบบชิลๆเนียนๆนะจ๊ะ เพียงแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นจ้า ซึ่งเป็นจังหวะนึงที่น้องลิซ่ากำลังจะจบในช่วงโซโล่เดี่ยวของตัวเองซึ่งเป็นช่วงเบรกแดนยาวๆใช่ไหมล่ะที่เพื่อนๆก็รู้กันเนาะมีการรีมิกซ์เพลง Money ลาลิสาอะไรก็ตามทีนะจ๊ะ ซึ่งจังหวะนี้น้องลิซ่าของเราก็เต้นแรงมากจน in-ear นั้นกระเด็นไปเลยจ้าแต่ว่ามันก็ยังเป็นการที่ห้อยติดตัวน้องลิซ่าอยู่น้องลิซ่าก็เลยจะมีการเต้นไปแล้วนำมือของน้องเนี่ยไปหยิบออกมาแล้วก็ติดมือมาแล้วก็เต้นต่อสวยๆยั่วๆบดๆแทบจะดูไม่ออกเลยถ้าเกิดไม่ตั้งใจดูให้ดีนะจ๊ะหรือ slow motion แบบที่แอดกำลังทำในตอนนี้หรือแบบเป็นแฟนๆที่อยู่ด้านหน้าเวทีก็จะไม่มีทางเห็นได้เลยเพราะว่าเต้น flow มากหยิบ earbud ที่กำลังห้อยอยู่นั้นภายในเวลาเพียงแค่เสี้ยววินาทีพร้อมกับเต้นไปด้วยคือใช้ท่าเต้นให้เป็นประโยชน์ในการหยิบ in-ear นี่ต้องมาไหวพริบดีขนาดไหนก่อนถ้าเป็นแอดก็คงจะพะรุงพะรังงงๆไปแล้วอุ๊ยตายละ in-ear ฉันอยู่ไหนอะไรประมาณนี้ นะจ๊ะแต่เราลิซ่าเราสามารถแบบใช้ร่างกายในการสะบัดให้ตัวสายของ in-ear เนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่มือกำลังจะเคลื่อนไหวพอดีได้และสามารถหยิบออกมาได้อย่างแบบฮะตอนไหนฉันจะมองไม่ทันเป็นนินจาหรือเปล่านี่แหละเหมาะกับตำแหน่งการเล่นซูเปอร์ฮีโร่เรื่องต่อไปของ ดี ซี เพราะฉะนั้น ดี ซี อัญเชิญน้องไปเดบิวต์เดี๋ยวนี้เป็นบทอะไรก็ได้นะจ๊ะยังอยากเห็นหมดเลยตอนนี้เพราะน้องแต่งมาสองชุดแล้ว Wonder Woman Catwoman แล้วก็วันนี้นะจ๊ะดูเหมือนจะเป็น Storm หรือเปล่าหรือจะเป็น อีกคนนึงอ่ะแอดจำชื่อไม่ได้ที่เป็นผู้หญิงที่เปลี่ยนตัวเป็นเพชรได้ซึ่งชุดนี้แบบอื้อหืออร่ามตามากถ้าแสงส่องไปอีกหน่อยนึงคือน้องเรืองแสงแล้วนะจ๊ะเข้าใจปะอ่ะซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าชุดนี้เนี่ยที่แอดให้ข้อมูลไปในคลิปที่แล้วก็ยังมีมาเพิ่มต่อยอดอีกหน่อยนึงนะจ๊ะเพราะว่าสองชุดที่น้องลิซ่าเนี่ยสั่งทำจากแบรนด์ Swarovski นะจ๊ะทางแบรนด์เขาก็มีการช่วยในการ custom ชุดหนึ่งจากงานโคเชล่ามาแล้วและเป็นอีกชุดที่ใส่ขึ้นคอนเสิร์ต Deadline in Chicago Day วันที่เพื่อนๆเห็นในวันนี้นะจ๊ะซึ่งน้องลิซ่าเนี่ยมีทั้งเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนชุดคืนกำไรให้สังคมชอบท่อนนี้มากคืนกำไรให้คนที่ซื้อตั๋วไปดูมากๆคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเป็นไหนๆแถมแฟนหน้าจอนะจ๊ะก็ได้เห็นโชว์ใหม่ๆตลอดคุ้มยันคนดูทั่วโลกไม่ต้องดูโชว์ซ้ำเพลงตลอดอันทัวร์รอบโลกนั่นเองนะจ๊ะคือปังปุริเย่ไม่ไหวกันแล้วทีเดียวนะทุกคนนะซึ่งยังไม่หมดอยู่แค่นั้นนะจ๊ะเราตัดภาพข้ามมาที่ชุดมินิสเกิร์ตตัวนี้นะจ๊ะก็ยังคงสร้างเรื่องไม่แพ้กันยังคงเซ็กซี่แล้วก็น่ารักอย่างที่เราคุ้นเคยกัน แต่ว่ามีจังหวะเพิ่มเติมสุดน่ารักมาในส่วนของน้องลิซ่าแล้วก็พีซูแล้วก็เพื่อนๆสาวๆในวงกันนะจ๊ะอ่ะเรามาเริ่มจากจังหวะแรกกันก่อนที่พี่ซูของเรานั้นก็มีการมาบอกว่าน้องลิซ่าวันนี้ทำไมเฉิดฉายขนาดนี้จ๊ะแหมไม่เฉิดฉายได้ยังไงชุดสะท้อนแสงขนาดนี้ทุกคนน้องลิซ่าของเราก็เลยชมพี่ซูกลับไปว่าหุยวันนี้พี่ซูก็มีความฮอตไม่แพ้กันหนูหรอกค่ะแล้วพี่ซูเขาก็มีการสะบัดผมจ้ะเอาเอาเอาไม่ก็ <laughs> เออจังหวะนี้ก็น่ารักมากๆ
So shining today.
Oh,
So hot today.
ตัดภาพมาเป็นจังหวะที่น้องลิซ่านั้นเดินแคทวอล์กแบบโคเชล่านะจ๊ะที่เราเห็นกันแล้วประทับใจในครั้งแรกเนี่ยเอามาเดินสับๆต่อกันด้วยซึ่งคลิปก่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนี้มาอัพให้ได้ดูกันนิดนึงนะเดี๋ยวจะลืมว่ามีจังหวะนี้เช่นกันนะจ๊ะไปดูกันเลย เออ ยังคงสับยังคงแซบไม่ไหวนะจ๊ะ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดพูดถึงเดินแคทวอล์กเนี่ยก็ต้องเป็นจังหวะโซโล่ของน้องลิซ่าแหละเนาะ แต่ยังไม่ค่อยมีวิดีโอปล่อยออกมานะจ๊ะในวันนี้ในแอดหาวิดีโอไม่เจอนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะ เพราะว่าจังหวะต่อไปเป็นจังหวะที่น่ารักมากๆของสี่สาวนะจ๊ะ ก็คือการที่แซวกันเรื่องเพลง When I'm With You ของน้องลิซ่าก็ต้องยอมรับนะว่ามีกระแสใน TikTok แบบถล่มทลายคนเก็บของกันทั่วไทยทั่วโลกนะจ๊ะ รวมถึงฝรั่งมังค่าก็ไม่มีใครรอดไปได้นะจ๊ะจากเทรนด์นี้แล้วตอนนี้ก็โดนสาวๆบนเวทีแซวกันทุกคนรวมถึงน้องแชงด้วยอ่ะแล้วก็พี่ซูพี่เจนนี่ของเราทุกคนนะจ๊ะอ่ะไปดูกันนิดนึงจังหวะนี้น่ารักมากเวอร์
Something to say? Like, what's the song next song? Okay, next song. Let's go. Let's go.
เห็นป่ะ When I'm with you <laughs> กระแสยังไม่หมดนะ ตอนนี้ก็ยังมีคนออกมาเก็บของกันไม่เลิกเลยจ้ะ ซึ่งจริงๆ ตอนต้นเรื่องเนี่ย คิดว่าท่านี้น่าจะคิดมาเพื่อความเซ็กซี่ แล้วก็มีการขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์ตามภาษาไทล่ากับนอริซ่าที่มีความแบบสลับกันขึ้นลงเพื่อให้มันดูมีความลื่นไหลความ smooth ของการเต้นคู่กัน แต่ว่าใครจะไปคิดว่าจะกลายเป็นคอนเทนต์ที่ฮิตติดลมบนไปทั่วโลก คนเก็บของกันในหลาย ๆ แบบให้เราได้ขำได้เอ็นดูกันทั่วโลกนะจ๊ะ รวมถึงอีกอย่างหนึ่งไหนๆก็พูดถึงเรื่องความฮอตแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยยอด search ของนอริซ่าเพียงแค่ สี่ห้า ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะจ๊ะ ที่ไปที่ชิคาโกเนี่ย ก็อีกเช่นเคยนะจ๊ะนอริซ่าของเราก็ยังขึ้น hot search เป็นอันดับที่ หนึ่ง อยู่ในตอนนี้นะจ๊ะสาวๆทุกคนก็ฮอตทุกคนนั่นแหละ ก็ไปด้วยกันนั่นเองนะจ๊ะ ก็สำหรับณตอนนี้นะจ๊ะก็มีวิดีโอฮอตๆประหลอดแตกประมาณนี้ในวันนี้ทุกคน ยังไงถ้าเจออะไรแซ่บๆเพิ่มเติมเยอะๆบดๆหรือมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจแอดจะรีบหยิบมาพูดคุยฝากกันอย่างแน่นอนนั่นเองนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัว say bye ไปก่อนนะจ๊ะจุบูจุบู